안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็เม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราต้องเชิญทุกคนเข้ามาในกวางยากันก่อนนะครับ เพราะว่าจะมาอัปเดตเรื่องราวของ aespa นั่นเอง เรื่องของ aespa นะครับในตอนนี้ที่แบบแฟนๆดีใจกันมากๆเลย แล้วก็ออกมาแสดงความดีใจด้วย แล้วก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไม่ทันนั่นเอง แต่จะมาพูดถึง aespa กับ Live Tour สองพันยี่สิบสาม SYNK HyperLine in Bangkok นั่นเองนะครับ aespa เนี่ยประกาศที่จะมาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยของเรานะครับ เปิดประตูโพสต์ แล้วก็ทะลุมิติเข้ามาที่ Bangkok กันเลยทีเดียว หลังจากที่ประกาศคอนเสิร์ตไปนะครับ แล้วก็เปิดให้แฟนๆทุกคนเหล่าไม้ทุกคนเนี่ยได้กดบัตรคอนกันไปเรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้ aespa ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าคอนเสิร์ตที่กรุงเทพของเราในครั้งนี้นั้น ทั้งวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็วันที่ สามสิบ โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บัตรหมดหมดทุกรอบการแสดงเลย aespa เนี่ยมาจัดคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็วันที่ สามสิบ นะครับของเดือน July หรือว่าเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับที่ Thunderdome สอง วันติดกันคอนเสิร์ตบัตรเนี่ยขายหมดแล้วทั้งสองรอบเลยนะครับ ใครที่กดบัตรคอนเสิร์ตทัน คุณคือผู้โชคดีและคุณคือคนที่แต้มบุญสูงมากเลยนะครับ เพราะว่ายังมีมาอีกหลายคนเลยที่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตกดบัตรไม่ทันนะครับ ก็ออกมาเสียใจอยู่ที่ไม่ได้ไปเจอ aespa กับคอนเสิร์ตในครั้งนี้ แต่ก็แสดงความยินดีไปด้วยกับพร้อมๆที่ทุกคนเนี่ยกดบัตรทันและก็จะได้ไปส่งกำลังใจให้ aespa ถึงหน้าคอนกันเลยนะครับ อยู่กับเวทีอยู่ในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับเหล่าแอนตี้ที่ออกมาบอกว่ามีคอนเสิร์ตเนี่ยถึง สอง วันคิดว่าจะดังพอหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นหลักฐานยืนยันเป็นข้อพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า สอง วันเนี่ยยังไม่พอด้วยซ้ำนะครับ บัตรโซเอาแต่ว่ายังมีแฟนคลับและก็แฟนเพลงเนี่ยอีกไม่น้อยเลย ที่กดบัตรไม่ทันและก็อยากไปมากๆ aespa เนี่ยเขาก็ไม่ได้ดังเพียงแค่ในกวางยานะครับ แต่ว่าในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยก็ดังแล้วก็มีแฟนคลับเยอะเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยการจัดคอนเสิร์ต สอง วันที่ Thunderdome ที่ประเทศไทยของเรานั้นโซเอาแบบนี้ แฟนๆ หลายๆคนก็แบบเอ้ยอยากให้จัดเพิ่มหรือว่าอยากให้ขยายสเกลคอนเสิร์ตเพื่อรองรับจำนวนแฟนคลับที่ยังไม่พอที่อยากไปต่อด้วย แต่ไม่เป็นไรนะครับ คอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้มีครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้าย aespa เนี่ยจะต้องกลับมาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยอีกหลายคอนแน่นอน รอดูในคอนต่อๆไปก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าหากใครไม่ทันไปดูคอนเสิร์ตจริงๆ ก็ติดตามอัปเดตข่าวสารต่างๆ ทั้งใน Twitter หรือว่าแวะมาฟังที่ช่องเรากันก็ได้จะพยายามทยอยอัปเดตคอนเสิร์ตของ aespa ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็แวะมาแจ้งข่าวว่า aespa Live Tour SYNK HyperLine in Bangkok นะครับ โซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งสองรอบการแสดงเลยทั้ง ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ นะครับ ใครได้ไปบ้างมาบอกกันด้วย ใครไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ รอโอกาสหน้า ยังมีให้ลุ้นอีกหลายรอบแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็แวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง